เอาละครับวันนี้ Day Five ก็ได้เข้ามาเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผม รถคันที่ห้าของวันนี้ก็คือรถ limited ที่มีชื่อว่า The จะไม่ได้อีกแล้ว ผมก็เปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ เออ แต่ว่ารถก็ค่อนข้างเท่เหมือนกันนะ ราคาก็แพงด้วยตามที่ผมคาดไว้เลยที่ผมนั้น ให้ทุกคนนั้นเก็บเงินอย่างต่ำให้ได้ล้านหนึ่งครับ แต่ว่าราคาค่อนข้างแพงมากๆเลย วันนี้ผมก็จะไปซื้อให้ประชันให้ท่านผู้ชมดูกันเลยนะครับผมว่าหน้าตาของรถนี้จะเป็นยังไงนะผม แต่ก่อนอื่นผมขอฆ่าตัวตายก่อน อ่า เออ โอเค ตาย spawn ที่ spawn มันก็อยู่ตรงนี้นะผม เออ แล้วก็ลืมบอกไปว่าผมสำหรับคนที่ไม่มี game pass บอสผมมันจะไม่สามารถ spawn ที่นี่ได้ ไอ้ตรงนี้แหละ อ่า มันจะจอดอยู่ตรงนี้นะ เออ มันจะเป็นเหมือนที่เดียวกับไอ้ที่เคยขาย Limited Snake นั่นแหละ ป้ารถคันนี้ก็มีชื่อว่า The Javelin เป็นรถคล้ายๆกับตอร์ปิโดนะผมเป็นตอร์ปิโด วี สอง นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกันนะ ภายในของตัวรถ เออ very good เลยเนี่ยมีเกียร์ด้วย เท่เลยปีกหลัง โอ้ my god โอเค รถคันนี้ก็จะคงอยู่ได้ สี่สิบแปด ชั่วโมงครับ ก็คืออยู่ได้อีกเพียงแค่ สอง วันเท่านั้น เพราะฉะนั้นคนที่มีตังค์อยู่ สิบ ล้านแล้วผมก็สามารถซื้อได้นะผม เพราะนั้นผมก็จะซื้อ ซื้อเลยนะผม โอเค ไป คลิกแค่ครั้งเดียว ไปแค่นั้นแหละ เราก็จะมารีวิวรถคันนี้กันนะผม อ่า เดี๋ยวเราจะมาแต่งรถคันนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูตอนตอนตอนที่ผมนั้นนั่งรถนะผม เนี่ยตอนประตูเปิดเป็นแอนิเมชันนะ พอปิดก็ เนี่ยเวลาคุณคุณเห็นใช่ไหมผม อ่ะ ให้ดูอีกรอบนึง พอกระจกปิด ไม่ใช่กระจกดิ ประตูปิด อ่า เนี่ยตรงกระจกนี้ผมมันก็จะปิดด้วย เออโห ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ เออ ดีเลย ไอ้รถคันนี้ก็อยู่รุ่นเดียวกับตอร์ปิโดแหละ รุ่นโคลิเซกนะ แต่ว่าในบรรดาของรถ limited ที่นำมาขายในตลอดนะผม รถคันนี้เป็นรถที่แพงที่สุดในบรรดา limited แล้วครับ ผมบอกไว้เลย รถคันนี้คือแพงสุด ราคาแม่งแม่งแบบเกือบล้านหนึ่งอ่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาทดสอบความเร็วของรถคันนี้กันนะผมว่ามันเร็วแค่ไหนนะ สำหรับรถ Day Five ของวันนี้นะ การบังคับคุณก็ยังดีนะ ไม่เหมือนกับตอร์ปิโด ไป ก็ความเร็วก็ไม่พอๆกับตอร์ปิโดครับผม เพราะว่าตอร์ปิโดเร็วกว่าคันนี้ครับ แต่เวลาข้างในรถก็เออสวย โอ้ยโอ้ยผ่านแล้ว โอเค รวมๆแล้วก็ความเร็วก็ไม่ต่ำกว่าสามร้อยครับ ตีไปสักประมาณสามร้อยกว่าๆนั่นแหละครับ ถือว่ารถคันนี้ก็ค่อนข้างเร็วใช้ได้ผมในบรรดาของรถ limited นะ ถือว่ารถคันนี้น่าจะเร็วสุดในบรรดา limited ของทุกคันเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูอัปเดตส่วนอื่นๆเป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะผมของวันนี้นะผม แล้วก็สนุกกับการปรับปรุงครั้งที่ยิ่งใหญ่ในปีนี้นะ เป็นการเพิ่มอะไรสิ่งต่างๆ คือแบบเยอะมากเลยนะ ไม่เรื่องฟีเจอร์เรื่องรถใหม่เนี่ย คืออัปเดตนี้คืออัปเดตที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะ แต่ว่าส่วนมากครับผมจะเป็นรายละเอียดที่เกี่ยวกับการปรับปรุงรถทั้งนั้นนะผม ผมก็อาจจะอ่านไม่ค่อยหมดนะ ก็คือ New Javelin ก็คือรถคันนี้ครับผม เป็นรถที่มีความคล้ายกับตอร์ปิโดนะผม ในเรื่องรุ่นคอนิเซกนั่นแหละ มี New Sub Carbon Rim มันต้องไปซื้อนะผม Sub Carbon อยู่ไหนเอ่ย เนี่ย โอ้โห เดี๋ยว เฮ้ย เจ็ดหมื่นห้าเลยเหรอ โอ้โห แพงโพด โอ้ ผมไม่ซื้อดีกว่านะ ผมใช้ไอ้ล้อล่องหนแหละดีสุดละ ของดีซะด้วย New Boat Garage Intet World อาจจะมีเหมือนว่ากระดาษในตรงทะเลแล้วนะผม มี New Garage Color Navy Blue มีสีใหม่นะ สีกระดาษใหม่ สีตกแต่งรถใหม่นั่นแหละ New Red นี่ครับผม Navy Blue Hot Pink Blue Maroon แล้วก็ Real Green Military Green โอเค สี สีนี้นะผมเป็นสีที่เพิ่มเข้ามาใหม่ อัปเดต Handful Older Vehicle เพิ่มการควบคุมของรถคันเก่าให้แบบบังคับให้ดีขึ้นนะ ปรับปรุงปัญหาของ Shell Mark เออโอเค อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ Shell Mark ไฟ เออ nerf ความเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แค่ความเร็วรถ Ambulance Have Pooper ปรับปรุงเหรอ Texture Support Include Rear Door อ๋อ เป็นการเพิ่มเกี่ยวกับไอประตูหลังนั่นแหละของรถพยาบาลนั่น Spawn select location เออ มันจะมี cooldown แล้วนะ ก็คือเวลาเราตายซ้ำตายซ้อนนะผม มันก็จะ เออแบบว่าเกิดได้แบบไม่เรื่อยๆนะผม คือเรามีสิทธิ์ คือตายครั้งหนึ่งแล้วก็ choose spawn แล้วพอเราตายอีกครั้งหนึ่งภายในสิบวินาที มันจะไม่มีขึ้นคำว่า choose spawn นะ เออ เราก็ต้องรอเวลาจนกว่า cooldown มันจะเสร็จ Minimap marker fetch your location direction in camera direction เดี๋ยวนะ Minimap marker เหรอ ไหนวะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย โอเค ช่างมันครับ Black Hawk Missile have marker mobile player to arm โอเค Possibility fix camera lock confuse when use weapon อ๋อ ก็คือแบบว่า เวลาเราผมจะถืออาวุธอะ บางครั้งไอตัวเอ่อกล้องครับผม แล้วก็ตัว cursor เมาส์มันก็จะติดไปด้วยครับผมก็คือแบบมันขยับไม่ได้เลยนะ อ่ะผมถืออาวุธนี้ มันก็จะเป็นบางครั้งนะผม แต่ว่าปัญหานี้เขาได้แก้ไปละ New apartment teleport no longer teleport out your vehicle อืมไม่เกี่ยว New Japanese Army Thai Valkyrie ไหนนะ Japanese มันเป็นล้อรถใหม่เหรอ Japanese อ๋อยางล้อยางยางล้อยางล้อยางล้อ ไหนอะมันเปลี่ยนตรงไหนวะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ เออ อ๋อ เพิ่มเพิ่มแค่เพิ่มแค่ภาพใหม่เนี่ย เออ มันจะไม่เบลอแล้วเนี่ย ตัวสอนญี่ปุ่นเนี่ย ตรงล้ออะ Render Confusion Allow Map Had Disable อันนี้ไม่รู้ว่าแถวไหน New Nitro Particle Nitro ก็คือ Rocket Fuel ครับผม จะมีเอฟเฟกต์ใหม่ครับ อย่างนี้เลย นี่เลย เฟี้ยวเลย เดี๋ยวผมจะลอยให้ดู มันก็จะมีบินได้เหมือนเดิมนะ แต่มันทำให้เล็กลง เออ นี่แหละ เอาล่ะ remove folding gate bar military Base Entity ไหน ตรงค่ายทหาร Remove Gate Bar ตรงไหนวะ โอเค ช่างมันครับ ถือว่าอัปเดตก็รวมๆแล้วก็มีเท่านี้นะผม แล้วก็เจอกันใหม่ในอัปเดตในเดือน December นะ ซึ่งผมก็ต้องรอลุ้นนะผมว่าอัปเดตในเดือน December ผมมันจะเป็นเกี่ยวกับอัปเดตอะไรนะ วันนั้นเราก็ต้องติดตามไปจนถึงเดือนหน้าอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าก่อนจะจบคลิปนะผม ผมจะมาคำนวณก่อนนะผมว่ารถทั้งห้าคันที่ผมนั้นได้ซื้อไปครับผมเอาไม่รวมสองคันที่ revamp นะผม เพราะว่าผมซื้อไว้นานละ โอเค ได้เวลาคำนวณ ผมเปิดเครื่องคิดเลขมาแล้วนะ เก้าหมื่นสองพัน คือรถ Mark Five นะผม บวกกับสอง สอง เก้า อันโอเค สองแสนสองหมื่นเก้าพันดอล แล้วก็ได้สามแสน แล้วบวกไอ้นี่ก็ เก้าแสนสอง น่าจะประมาณนี้ผม ราคาของรถไอ้คันใหม่นี่แหละ โอเค รวมๆแล้วก็ผมเสียไปสามคันนี้ก็ราวๆหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นหกพันดอลลาร์ครับ ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะ ไม่ต่างกับปีที่แล้วผมที่ผมเสียไปเกือบห้าล้านนะผม จริง เพราะว่าปีที่แล้วมันไม่มีรถ revamp ครับ มันซื้อเรื่อยเรื่อยเลย เพราะว่ามีแต่รถเข้ามาใหม่ทั้งนั้นเลย ไอ้กิจกรรมคันที่สองอ่ะ ในปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย แล้วเราก็ต้องมาดูนะผมว่ากิจกรรมนี้มันจะมาเดือนไหนของในปี สองพันยี่สิบสาม อีกนะ เพราะงั้นเราก็ต้องรอติดตามไปอีกยาวไกล รอจนกว่า Jailbreak จะมีการพัฒนาขึ้นมาอย่างราบ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้นะผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและ follow TikTok ของผมด้วยนะผม ตอนนี้ก็ไปแล้วนะผมเจอกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ผมก็อุตส่าห์ลงคลิปให้สักห้าคลิปแล้วนะ มันก็ถึงเวลานะผมที่ผมนั้นก็จะงดบ้างนั่นแหละ โอเค เพราะงั้นก็ต้องหายไปอีกสักพักหนึ่งนะ จนกว่าผมจะฝึกงานเสร็จนะ เดี๋ยวก็ไปแล้วผมเจอกัน